สวัสดีครับ มาพบกับเซลอาร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำหล่อๆสวยๆนะครับด้านรถลำนี้นะครับ โปรโมชั่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะว่ากันท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมให้ดูก่อนว่าโปรโมชั่นที่คุณลูกค้าจะได้เนี่ยนะครับ แบบเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยมาดูกันนะครับฝากระโปรงนะครับ มอนซ่าลาย เอฟ วัน นะครับสุดๆจริงๆลายนี้ขอบอกเลยว่านิยมสุดๆนะครับต่อมานะครับต่อมา นี่เลย แม็กนะครับ เอ็น ไฟ นี่ อาร์ เอส อาร์ นะห้าก้านนะครับ มีอะแดปเตอร์ด้วยของที่สเปคนะครับ หนึ่งนิ้วนะทำให้ล้อเนี่ยยื่นนิดหน่อยนะครับพอสวยนะยางเป็นยางนิโตะนะครับ เอส ดี นะครับ เบอร์ห้าสิบห้า นะอ่าเบอร์ห้าสิบห้า นะครับมาอีกมามามาตามมาตามมานะครับ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ มีฝาปิดด้วย ฝาปิดท้ายนะครับฝาปิดท้าย เนียนกริบ ขอบอกเลยเนียนมากๆนะครับ สเต็ปโหลดนะครับรถลำนี้ด้านหน้าสองนิ้วด้านหลังย้ายแหนบนะครับลงมาก็เป็นเท่ากับสี่นิ้วนะครับ โปรโมชั่นอย่างที่บอกแหละนะครับผมจัดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จองวันนี้ได้รับรถ เร็วแน่นอนนะครับและโปรโมชั่นนี้ก็คุ้มๆแบบนี้นะครับติดต่อเซลอาร์ตได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับหรือที่เพจผมนะครับ inbox เข้ามาถามสอบถามกันก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ